สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ สินค้าเข้านะคะ เป็นปีกค่ะ อันนี้เป็นทรงของทางร้านนะคะ เข้ามานะคะทั้ง 45 เซนนะคะ แล้วก็ 50 เซนด้วย นี่ค่ะ เป็นปีก 2 แบบนะคะ ก็คือ เป็นปีกปกติธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นปีกที่รองรับ roller ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ดีกว่า เป็น 45 เซนและ 50 เซนค่ะ อันนี้จะหยิบตัว 50 เซนมาแล้วกันนะ ตัวนี้ค่ะ เป็นปีกอลูมิเนียม 50 เซนนะคะ อันนี้เป็นปีกปกตินะคะ รูก็จะมี 4 ช่องค่ะ ช่องยางอะนะคะ 4 ช่องค่ะ และส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น รองรับ roller ช่องยางก็จะเป็น 4 ช่องเช่นกัน เจาะรองรับ roller นะคะ แล้วก็ช่องยางของ roller ด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปีกอลูมิเนียม เกรด6061นะคะ หนา 6.3 มิลค่ะ ตัวนี้นะคะรวมส่งและเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ 450 บาทนะคะ เก็บปลายทางจ้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สั่งซื้อกันมาได้เลย สินค้าพร้อมส่งนะคะ เก็บเงินปลายทางด้วย ตัวนี้นะคะมีราคาช่างนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สั่งซื้อไปขายหรือว่า เอาเป็นประกอบหน้าไม้นะคะ ก็มีราคาส่งให้จ้า สนใจก็ทักมาถามได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งมากๆจ้ะ มี 45 เซนนะคะ แล้วก็ 50 เซนค่ะที่เข้ามานะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ